กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนพี่น้อง
สบายดีลุงบ้านไหน
มันนี้ก็พบพ่อกับซองสังลีคือเก้าพี่น้องเอ้ย <coughs> บรรยากาศพี่น้องเอ้ยหนาวเย็นกำลังสีอันนั้นพี่น้องน้องโตก็มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นก็มาเยี่ยมพี่น้องเอ้ย
มาเยี่ยมยามเด็กๆเพิ่นพี่น้องแล้วก็เยี่ยมยามสั่งลี่เนาะ ตามไทยกันลิ้น
ที่สั่งนี่แล้ว
มันก็ซื้อขนมนมเนยมาให้เด็กๆเลยพี่น้องของฝากของต้อนช่างลี่ก็สิหาของต้อนมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย มาให้แม่พ่ออยู่ทางบ้านพุ่นละ พักงาขาคิงแถวอันอยู่หาอยู่หน้านะพี่น้องเอ้ย กาไปชมบรรยากาศนำกันพี่น้องว่ามีพักหยังแหน่กับมีหยังแหน่เนาะพี่น้องมือช่างลี่ก็สิพาเพิ่นผจญภัยพี่น้องเอ้ยหน่อยหนึง <laughs> ชมกันพี่น้อง
พี่น้องโอเคเดี๋ยวสิเป็นมือกล้องให้ช่างลี่เพิ่นเนาะ ให้เพิ่นเอาผักมาให้เนาะให้แม่เลยพี่น้อง เอาพาไปผจญภัยหน่อย ผักกระเดาบ่
กระดาว
มีบ่นี่
มีพอได้กินพี่น้องกำลังป่งพี่น้องเอ้ย กินก่อนหมู่แล้วพี่น้อง
มีงูเด้อช่างลี่ งูสักผัด
อยากเป็นคนเขียนเจ้านะนี่
มีงูพี่น้อง
โอ้นี่นะ ร้ายอีหลี
เด้พี่น้องงูบ่ได้เว้าเล่นเด้นี่ นี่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  นี่พี่น้องยาวๆนี่ นี่งูเห็นบ่ นี่
ผมเอง
สั่งลี่ขึ้นเลยพี่น้อง
โอ้มันไม่มีปาก
อ๋อสั่งลี่ขึ้นลุยเลยพี่น้อง
เก็บมากอันนี้ก่อน
มีบ่สั่งลี่
นี่อุ้ยเนี่ย
อะไรแน่มันคือบ่
ผักกระเดาเลย
บ่ได้เอาธงมาบ่จักอ่ะ บ่ได้เอาธงมาบ่
ไม่เจ้ากะเคยกินกับหาบ่ถ้ากระด้างน้อยๆหนึ่ง
โอ้กระดอยก็กินเลย แซ่บคือกันแต่ว่าผักกระเดาน้อยเลย
เออเขาอยากกินตัวใหญ่
โอ้ปลาเลย เอาไม้ไปแม่เอาก่อน
ตัวไหนน้อย
สั่งลี่ลุยเลยพี่น้อง พี่น้องเป็นมือกล้องไอ้สั่งลี่เพิ่นก่อน เด็กๆเพิ่นเก็บผักกระเดาให้พอ ใช่เพิ่นว่าให้เป็นมือกล้องให้ก่อนเด้อข้าวหนึ่งเพิ่นว่า เมื่อกี้นี่ช่างลี่เพิ่นเฮ็ดแล้วได้พี่น้องคลิปหนึ่ง แต่ความจำโทรศัพท์เต็มเนาะ คลิปกินส้มตำเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่เนาะตำกระปู ไปแล้วพัดความจำเต็มบ่ช่างลี่
อืม
<laughs>
เอาจำเต็มไปเลยนะ เลยไปเช็คบนโทรทัศน์
ก็เลยบ่ได้คลิปพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ช่างลี่ อุ้ย สาวพี่น้องสองคน สาวกับผู้บ่าว
เอฟ เอาเอฟเอฟ เอฟเอาลูก พักกระเด้ากำลังโป่งพี่น้องเลย
อ๋อโธ่ช่างลี่เห็นแล้วพี่น้อง มีบ่หมดนะ ผมมีหมดบ่โอ้ปกติหมดลายได้ยามนี่
เอาพ่อ
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
ของมึงหน่อยเดียวของกูหลายกว่า ของจังไรเหตุบ่ต้อง
เบิ่งเด้อไม่เด้อเด้อเด้อเอฟเอฟ
นี่ระวัง
เบิ่งไม่เด้อลูกเด้อ
ตายแล้วหัน ระวังตายแล้วหัวได้เหรอ
ได้หลายเติบเลยบ่
อันนี้เป็น
โอ้ช่างลี่ได้บ่ได้หลายเติบบ่
หนึ่งสองสาม
กำหนึ่งเนาะ
ได้กำหนึ่งเนาะ
มันบ่ได้หลาย
แปดเก้าสิบ
กำลังพบโป่ง
ไปเก็บผักบัวผักหยังก็ได้จ้ะ พวกมะขามเต็มต้นเลยพี่น้อง
ทำนี่ลายตบเลย เฮ้ย
<laughs>
อีกแล้ว
โอ้ไปเก็บผักกันได้พี่น้องไอ้บาทนี้ก่อนครับเนาะ
โอ้ ว้า สีม่วง ไอ้ตัวยังคมนี่
โอ้เขียวงามขักเนาะ
ใส่พูดแล้วพี่น้องไม่ใส่พูด
ใส่ปูนกับเนาะเพิ่งพักกันกัน ผักหอม ก็หอมจังผักหอมแป้ว
ปอตัวยอดพี่น้อง
อย่าเหยียบเด้ผักนะครับ
มันนั่นนะมันสิแก่แล้วมัน สิแก่แต่เก็บเบิดพี่น้องว่าปลูกละ ว่าออกมาพี่น้องปลูก
วันนี้ผักผักกันมาด้ผัก
โอ้ผักซีบ่ตัวปลูกผักตัวนั้นแหละพี่น้อง จักสิเป็นหรือบ่ ผักซี
เลยเอาผักที่เด็ดเอาผัก
ปลูกลายพี่น้องเอ้ย
มันนี่
โอเคโอเคงามงาม
ผักบัว
ผักบัวเนาะมานี่ โอ้ปลูกเป็นใบสังลี่ขึ้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาแต่ผัก หอมแป้วนี่
เป็นหัวเลยจน
นี่นี่นี่ กล่องแหล่นี่
อากาศลูก
นี่อันนี้หนังงามกว่าตอนนี้ นี่เอานะแม่ฮะ นี่เอานะแม่
จับเอาหน่อยแม่ตัวใด
นี่
โอ้ยพักนะพักนะพักกาศติดมีลูกละ
อากาศหนี โอ้ ป้าขับบุรี
บุยยังของผักของทอดพี่น้องเลย อยู่หน้าแบบนี้พี่น้อง
บ่มีแนวกินดอกบ่มีแนวกินดอกแนวกิน
<laughs>
กินขอบใจ โอ้ยยู นัดนัดใช่
วันนั้นเนาะ
ใช่
ปลูกลายอยู่สวนกันเลย
ไว้ทอดของทอดไข่นะ
บางเทื่อกระปู บางเทื่อกระเก็บโอ้มะเขือมา อีพ่อนี่ อีพ่อมานะ พ่อแบบใหญ่
โอ้ ผักงามๆพี่น้องเลย สามนั้นน้อยๆแต่เต็มไปด้วย การกินแบบดีนะพี่น้องเนาะเบิ่งนะ
พระเจ้าเยี่ยบอกมะเขือ
คือบ่คือกันว่าผักสองผักเลย เลยผักตัวนั้นนะเออ
ผักบัวเลย
ผักบัวเลยบ่น่ะ
ผักบัวแบ่ง
โอ้บ่คือกันพี่น้องผักบัวตัวนั้นกับตัวนี้
บ่คือกันแล้ว
อยู่ไทยผักอยู่ไทยเอิ้นน่ะผักหอมได้
ต้นหอม
ต้นหอม
นี่ก็หอมจี
หอมซีพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องก็ให้เก็บได้บหลายไปได้พี่น้องเอ้ยสวนน้อยสวน
โอ้พอได้กินอยู่นี่กัน หลายมื้อเติบพี่น้องไว้เว
มีผักกระเด้าเนี่ยผักบัวหอมๆพี่น้องเอ้ย
ลาทอดกรอบทอดไข่
ได้อยู่พี่น้อง สวนนั่นพี่น้อง วันนี้สิมาชมบรรยากาศสวนตัวนี้พี่น้องเอ้ย
ยังบ่เป็นเนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ยังบ่เป็นพี่น้อง กำลังอันนั้น มีสองสวนพี่น้องเอ้ย ทาง FC เพิ่นก็ถามว่า เออ บ่ปลูกหลายๆแน่พี่น้องเอ้ย มันยังบ่ออกพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้สวนหนึ่งพี่น้อง อันนี้เป็นผักหอมป้อม เดี๋ยวผักชี แล้วก็ต้นหอม เป็นผักสลัดพี่น้องเอ้ย แล้วก็ผักกาด กาดสองหน้าพี่น้อง สลัดพี่น้องเอ้ย บักพริกก็ยังบงอยู่พี่น้อง หลายนานอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวที่ขอคนไทยพี่น้องยังไม่ได้ออกพี่น้องเอ้ย นี่น้องโตดมาก็จักสิเอาหยังเมือฝากเมือต้อนพี่น้อง ผักก็ยังบ่ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ผักกะเดาก็ยังบ่ได้เป็นพี่น้อง <laughs> มีแต่ใบมันซื่อพี่น้องเอ้ย ใบแก่มัน พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ช่างลี่ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องช่างลี่พาทำเด้อพี่น้องเด้อ พบกับคลิปใหม่พี่น้องเอ้ย บ๊ายบายพี่น้อง